คลองลัดโพในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เดิมคือคลองตื้นเขินที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำริให้ขุดลอก เพื่อช่วยระบายน้ำเหนือหลาก และน้ำท่วมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ให้ไหลลงสู่ทะเลได้เร็วขึ้น พร้อมสร้างประตูระบายน้ำปิดคลองลัดโพ ไม่ให้ช่วงน้ำทะเลหนุนสูง ไหลเอ่อเข้าเมืองทันที แต่จะหน่วงน้ำทะเลให้ลัดเลาะไปตามลำน้ำเจ้าพระยา ที่คดโค้งรอบบางกระเจ้าถึง สิบแปด กิโลเมตรก่อน ซึ่งเป็นเวลานานพอจนถึงช่วงน้ำลง มวลน้ำก็จะไม่เข้าไปท่วมตัวเมือง เป็นหลักการที่เรียกว่าเบี่ยงน้ำ นับเป็นพระอัจฉริยภาพด้านการชลประทานที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร อันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย